มีครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านเจอกับหลวงปู่ดุลอุตุโล แล้วท่านก็ถามหลวงปู่ดุลอุตุโลว่าเอ๊ะเวลาคนเราจะพัฒนาตัวเอง คนเราจะพัฒนาจิตเนี่ยเรามนุษย์เรามีกิเลสหลายตัว เราควรจะ เลือกกิเลสตัวไหนมาพัฒนาหรือเลือกกิเลสตัวไหนมากำจัดอ่ะพูดง่ายๆเราก็ควรจะกำจัดกิเลสตัวไหนเคยมีใครสงสัยไหม เราควรจะกำจัดตัวไหนดีโลภะโทสะโมหะพวกนี้ หลวงปู่ดุลท่านบอกว่า แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ เวลาที่เราเลือก กิเลสมาต่อสู้หรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกท่านคิดว่าเราควรจะเลือก นิสัยที่ไม่ดีเล็กๆของเราแล้วค่อยๆจัดการไป หรือเลือกนิสัยที่มันเป็นข้อเสียใหญ่ๆของเรามาจัดการก่อนทุกท่านคิดว่าควรจะเลือกยังไง เลือกเล็กจัดการนิสัยไม่ดีเล็กๆให้ตัวเองมีกำลังใจ หรือเอามันแม่ทัพใหญ่เลย มีใครคิดว่าเอานิสัยเล็กๆก่อน ให้มีกำลังใจ หลายๆคนตอบนิสัยเล็กๆมีใครคิดว่านิสัยใหญ่ๆมาเลย เอาตัวเป้งๆมาเลย หลวงปู่ดุลท่านตอบว่าต้องเลือกกิเลสที่ร้ายกาจที่สุด แล้วมันจะได้ผลเร็ว ถ้าเราเอากิเลสเล็กๆเนี่ย มันง่ายสำหรับเรา แล้วส่วนใหญ่ทุกท่านลองสังเกตนะครับถ้าทุกท่านเป็นคนที่ใจร้อน แต่ว่าทุกท่านแบบเป็นคนใจกว้าง ทุกท่านสมมุติว่าเราเป็นคนที่ขี้โมโหแต่เราเป็นคนใจกว้างเราเป็นคนอบอ้อมอารีแบ่งปันอย่างเงี้ยเราจะชอบ ทำทานใจบุญ แต่เวลาให้อดทนใครไม่เถียงใครนี่เราไม่ทำ แต่เราจะไปทำบุญเราเน้นทำบุญอย่างเดียว เปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนกับว่าเราเป็นคนตกเลขอ่ะ แล้วเราเก่งภาษาอังกฤษอ่ะแต่ว่าเวลาเราติวนี่เราไม่ไปติวเลข เราไปติววิชาภาษาอังกฤษ ส่วนวิชาเลขเราก็ปล่อยให้ตกต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องจำไว้นะครับทุกท่านต้องรู้กิเลสตนเองเห็นชัดเฉพาะตนว่าตนเองมีกิเลสอะไรที่ใหญ่ที่สุด แล้วเลือกกิเลสตัวนั้นมาจัดการ กิเลสในตัวเราเนี่ยมีไม่กี่ตัว มีโทสะ ลักษณะของโทสะคือเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดถูกไหมครับเป็นคนไม่ค่อยยอมใครเป็นคนที่ต้องการจะโต้เถียงเอาชนะค้าคานพูดง่ายๆคือ คล้ายๆกับว่าต้องการเอาชนะ เอาแล้วก็โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายอย่างเงี้ยอันนี้คือโทสะจริต แต่ถ้าเป็นโลภะจริตก็เป็นจริตที่โลภ อาจจะอยากได้สิ่งต่างๆอยากมีอยากได้อยากเป็นมากเกินขอบเขตจนทำให้ตนเองเกิดการเปรียบเทียบ อยู่ตลอดเวลาบางครั้งเปรียบเทียบกับคนที่ดีกว่าก็อาจจะเกิดความน้อยใจ หรือเกิดความริษยาก็แล้วแต่แต่มันเกิดการเปรียบเทียบแล้วก็ไม่ค่อยพอใจในชีวิตตนเองอันนี้คือเป็นพวกโลภะ ครับ หรือเป็นพวกโมหะ โมหะเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนเป็นโมหะนี่เราจะสบายใจในการคบ โมหะนี่ไม่ค่อยมีปากมีเสียงอะไร แต่โมหะนี่อย่าไปทำงานร่วมด้วย ถ้าทำงานร่วมด้วยนี่เราจะอึดอัด เราจะรู้สึกว่าโอ้โหทุกอย่างมันช้าไปหมด ทุกอย่างมันชิลไปหมด อันนี้คือลักษณะของโมหะ โมหะจะหนักไปทางความขี้เกียจ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ มนุษย์เราแต่ละคนนี่มีจริตแตกต่าง เราต้องสังเกตตนเอง มีใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นโทสะจริตมีไหมครับ โทสะจริต มีใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นโมหะไหม มีใครที่เป็นทุกอย่างไหม มีฉันนี่ทั้งขี้โมโห ทั้งขี้เกียจ ทั้งทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องจับประเด็นนะครับ ว่าเราเป็นคนแบบไหน คุณธรรมข้อแรกที่สำคัญมากๆในพระพุทธศาสนา จริงๆแล้วทุกศาสนาหรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองใดๆเนี่ย คุณธรรมข้อนั้นคือความจริงใจกับตนเอง และการยอมรับตนเอง ในภาษาพระพุทธศาสนาเนี่ยเรียกว่าหิริโอตตัปปะ หิริคือความละอายใจ โอตตัปปะคือความเกรงกลัว ต่อสิ่งที่ตัวเองทำ ต่อบาปที่ตัวเองทำ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความจริงใจกับตนเองเนี่ย เราไม่ยอมรับตนเองว่าเราเป็นคนขี้โมโห อารมณ์รุนแรง หรือไม่ยอมรับตนเองว่าตนเองเป็นคนที่ไม่แบ่งปัน สิ่งใดๆกับผู้อื่น หรือไม่ยอมรับตนเองว่าตนเองเป็นคนโลภมากอะไรแบบเนี้ย มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ยอมรับไม่พอนะครับ หนึ่งคือยอมรับ ยอมรับเนี่ยหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับเนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะไม่เลวร้ายไปกว่าเดิม แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะถูกลดทอนลงไปนะครับ การถูกลดทอนลงไปเนี่ยต้องเป็นสเต็ปต่อมาคือพยายามที่จะ ขัดเกลามัน ขูดเกลามัน หรือไม่ให้มันมีอำนาจขึ้นมาเหนือเรา เวลาที่เราเป็นกิเลสอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลาที่เราเป็นกิเลสตัวนั้นรุนแรงเนี่ยคำถามก็คือเราไม่ห้าม เราห้ามไม่ให้เกิดความรู้สึกนั้นเลยนี่เป็นไปได้ไหม ในช่วงต้น คำตอบคือเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกตัวแล้วเราต้องการปรับเปลี่ยนเนี่ย เกิดความรู้สึกเช่นนั้นได้ แต่อย่าเป็นไปตามอำนาจของมัน อันนี้คือเราต้องท่องไว้ ถ้าเราเป็นโทสะจริตเราเกิดความหงุดหงิดได้ แต่เราต้องระวังไม่ให้เป็นไปตามอำนาจของมัน ถ้าเราเกิดโลภะ อยากได้ อยากมี อยากได้ อยากเป็นมากเกินไป เกิดความรู้สึกอย่างนั้นได้ แต่เราต้องเห็นให้ทัน และไม่เป็นไปตามอำนาจของมัน หรือแม้แต่เราเป็นโมหะจริต เราอาจจะเกิดความขี้เกียจ ความรู้สึกไม่อยากทำอะไรต่างๆ ที่เป็นหน้าที่ เกิดความรู้สึกเช่นนั้นได้ แต่ต้องไม่เป็นไปตามอำนาจของมัน ทีนี้มันจะมีอยู่คำหนึ่ง คือคำว่าถูกจริต เราเคยได้ยินไหมครับ ถูกจริตเนี่ยเราใช้กันในความหมายที่ผิด ส่วนใหญ่แล้วเช่นเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครเป็นราคะจริต ชอบความสวยความงาม ชอบความสะอาดเนี่ย สมมติว่าเจอสถานที่ปฏิบัติธรรมสะอาด เขาก็จะบอกว่าเนี่ยถูกจริต แต่จริงๆอันนั้นไม่ถูกจริต เพราะคุณเป็นคนชอบความสะอาด ถ้าถูกจริตในแง่ของการขัดเกลาตนเองนะครับ ก็คือมันต้องเป็นสิ่งที่สวนทาง กับสิ่งที่เราชอบ เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติเวลาที่เราจะแก้ไขจริตที่ชั่วร้ายของตนเองเนี่ยคือเราต้องหาคุณธรรมที่เป็นคู่ปรับ แล้วก็ทำเข้าไปตรงๆ เช่นผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนที่ตระหนี่ทีเหนียวเราขี้หวงเนี่ย วิธีที่แก้ความขี้หวงเราได้ง่ายที่สุดนี่คืออะไร คือการให้ แต่ทีนี้มันก็เป็นปัญหาเจ้ากรรมอีก ตรงที่ว่าคนขี้หวงนี่ก็คือคุณคิดว่าเขาจะมีเหตุผลที่ทำให้ตัวเองไม่ให้ไหม มีเพราะฉะนั้นเขาก็จะเหตุผลนั่นแหละมันถูกส่งมาจากกิเลสตัวเอง มันก็จะทำให้เก็บ กิเลสได้ต่อไปเรื่อยๆกิเลสนี่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ฉลาดนะครับมันฉลาดมากกว่าเรา ทีนี้คนที่เป็นโทสะจริตเนี่ยครับ เหตุผลเขาจะมีเหตุผลในการโต้เถียงอยู่เสมอ ถูกไหมครับโทสะจริตเนี่ยต้องระงับด้วยการควบคุมความประพฤติ ทางคำพูดทางวาจาพวกนี้เวลาที่เราฝึกเนี่ยเราต้องฝึกว่าเราโมโหเราอยากจะพูดงั้นเราต้องเงียบ เช่นผมเคยได้ยินผมเคยรู้จักคนคนหนึ่ง เขามีปัญหาคือเพื่อนผมนี่แหละเขามีปัญหาเขาไม่กล้าพูดในที่สาธารณะ ทุกท่านรู้ไหมว่าเขาทำยังไง เขาไปเรียนคอร์สอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็ ซื้อหนังสือการพูดมาด้วยแต่เขาไม่ทำอย่างเดียวคือเขาไม่พูด อันนี้คือปัญหาใหญ่ ความจริงเขาไม่ต้องไปเรียน แล้วเขาก็ไม่ต้องอ่านหนังสือ วิธีง่ายๆคือเวลาประชุมเขาก็ยกมือแล้วเขาก็พูดขึ้นมานำเสนอขึ้นมา อันนี้คือตัวอย่างว่าถ้าเราไม่ทำเข้าไปตรงๆนะครับ มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ทีนี้เวลาที่เราจะทำอะไรย้อนแย้ง กับสิ่งที่เราเป็นมานานคำถามก็คือถ้าเราทำมากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราทรมาน ทรมานจนเราทำต่อไปไม่ไหว แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยทำในสิ่งที่ง่ายเกินไป มันไม่เกิดการพัฒนา มันเหมือนการออกกำลังกายมันเหมือนการสร้างกล้ามเนื้อครับ เวลาที่เรายกเวทเนี่ยถ้าเราต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องยกในจุดที่ ไม่เบาเกินไป แล้วก็ไม่หนักเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยสมมติว่าคุณจะแก้ไขโดยการบริจาคทาน คุณต้องบริจาคในจำนวนที่ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป มากพอที่จะรู้สึกเสียดายกับมันนิดๆแต่ไม่ใช่ว่าน้อยจนไม่รู้สึกอะไรเลยไม่งั้นมันไม่พัฒนา เช่นเดียวกันเวลาที่คุณเกิดความรู้สึกว่า เป็นคนที่ สมมติว่าเป็นคนขี้เกียจมาก่อนแล้วเราจะฝึกฝนให้ตัวเองมีความขยันมากขึ้น เราก็ต้องตั้งเป้าหมายแบบที่ไม่ใช่ว่ามันง่ายเกินไป แต่ก็ไม่ใช่เป้าหมายที่ยากจนเรา ทำมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไว้นะครับว่าอันนี้คือสำคัญมาก การรู้จริตของตนเองเพราะถ้าเราไม่รู้ มันไม่เกิดการพัฒนาขึ้นมา ทุกคนอาจจะยังปากแข็งอยู่นะครับสมมติว่าคนว่าเรา เราอาจจะไม่ยอมรับอันนี้ไม่เป็นไร แต่เราต้องยอมรับกับตัวเอง เราต้องยอมรับกับตัวเองแล้วเราต้องรู้ว่าตนเองเป็นคนอย่างไร